สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ที่เข้ามาทักทายในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ วันนี้วันเสาร์พี่อ้อยมาเที่ยวที่สุโขทัย จังอำเภอศรีสัชนาลัย มาหาเพื่อนๆไม่ได้มาหานานแล้วตั้งแต่มีโควิดเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะถ่าย อ่า บรรยากาศที่นี่ให้ดู จะกลับกล้อง นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศของ บ้าน บ้านตึกเหรอเรียกว่าซอยเข้ามาบ้านตึกแต่เขาแยกมาหลายๆหมู่บ้านเนาะ โอ้ยแล้วพี่อ้อยมาหัดขี่รถจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปถอยอีกสักคันหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูเนาะ บ้านเรือนเขาที่นี่ส่วนมากจะเป็นบ้านไม้นะเพราะเขามีเขาอยู่ใกล้ๆ
มันไม่มีชาร์จแบตมันมีแต่กุญแจ
มันมีแต่กุญแจใช่ไหมครับ โอ้ย มาเที่ยวเล่นเนาะมาเที่ยวเล่นที่ศรีสัตว์อำเภอศรีสัชนาลัย รถคันนี้มันจะขึ้นขึ้นขึ้นเนินได้ไหมเนี่ย จักรยานไฟฟ้ามันจะขึ้นเนินได้ไหมลูกมันจะไม่หนักเราเหรอ เออ
จะไปไหนอ่ะ
อันนี้ ขี่ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปดู ขี่ไปดูตรงเนี้ย อืดขึ้นได้ไหมมันหนักเราไหม มันหนักเราไหมครับ มันหนักยายไหมยายเกือบร้อยโลนะเอาอืด ไอ้มันได้เว้ยได้เว้ย เออ
มีภูเขาด้วย
เออไหนไหน ไหนยายบอกว่าที่นี่มีรีสอร์ท ถึงแล้วจ้าม่อนดอย โอ้น่าเที่ยวนะเพื่อนๆมีร้านกาแฟ
มีจักรยานด้วย
มีจักรยานด้วยเห็นไหมคะ ใครใครมาเที่ยวที่นี่ก็ แวะ เขามีที่พักเขามีรีสอร์ทด้วยนะคะอยู่ข้างใน ป้าบอกเห็นไหมคะ เรามาอยู่บน เขา ลูกน้อยๆเป็นเป็นเนินเขาที่ <laughs> น่าอยู่มากๆไม่ต่างกับกกอกเลยที่เนี่ยค่ะ ไม่ต่างกับกกอกเลย มีโอ้ต้นต้นตะบองเพชรเห็นไหมบอมตะบองเพชรใหญ่อยู่ด้านนี้ลูก เห็นไหม ต้นตะบองเพชรอยู่ที่เนี่ย เขาปลูกเป็นแนว ส่วนมากเขาปลูกไม้สักนะ ไม้สักนู่น ไม่ต่างกับกกอกเลยจ้า หุบเขาล้อมรอบชุมชน
อย่างนี้แหละ
เหรอ อันนี้อันนี้ขึ้นไปบ้านใครเนี่ย โอ้
ไปไม่ได้
ขึ้นไปไม่ได้หรอกจักรยานมันคันเล็ก
ยังมี
อ่าเดี๋ยวเราจอดก่อนเราจอดถ่ายทำวิดีโอกันก่อนเนาะ เราไม่กล้าไปไกลกลัวไฟฟ้ารถ รถไฟฟ้าหมดเพื่อนๆ อ่า อืมนู่นค่ะ ชอบธรรมชาติแบบนี้แหละเพื่อนๆอยากอยู่แบบสงบสงบ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาส่งด้วย
หืม
เดี๋ยวตามมาส่งเหรอ
เดี๋ยวตามมาส่งไป เราเรากลับดีกว่าเนาะ นี่เจบอมจะมายืนข้างหน้า มายืนไหม
มดอะ
นี่มาลงมาลง
มดตัวใหญ่อะ
เอาไหน
แต่ยัง
เออมาทางนี้สิมาทางนี้มา
แต่
เออ
แต่ยังไม่ตายเลยอะ
อืมเอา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 ไอ้ตัวเอาหน้าใส่ตะกร้าไว้นะใส่ตะกร้าไว้ก่อน เออ ไม่เอาออกของเขาไม่เอาออกลูกเออ มาเจบอมมายืนกับยาย เจบอมมายืนกับแม่ยายแล้ว เร็วเร็วมาเราแม่พากลับแล้ว ไม่กล้าไปไกลมายืนตรงนี้นี่ เออ โอเค ไป เรากลับบ้านกันเนาะ เราไม่กล้าไปไกล โอ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ มาขึ้นเนินกันครับ วิวสวยไหมครับวิวสวยไหมครับ
เครื่องนี้มันลำใหญ่จัง
เครื่องนี้มันลำใหญ่เนาะ เดี๋ยวบอมอยากได้ไหม ฮะเอาไว้ให้แม่ขี่ไปส่งโรงเรียนนะว่า นู่นสวย
ไม่มีขี่
ขี่ไปไหนแล้วงั้นนะ
มันไม่
มันก็ได้แค่นี้แหละ นี่เห็นไหมเห็นต้นตะบองยักษ์ไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ต้นตะบองเพชรยักษ์เลยเขาปลูกเป็นแนวรั้วเลยเนี่ย เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ
เขาปลูกกระบองเพชรไว้กับ
อืมก็ปลูกต้นตะบองเพชรไว้ไง
มัน เขารดน้ำต้นไม้มันด้วยอ่ะ
อืมแล้วตรงเนี้ย เขาทำอะไรขึ้นไปเนี่ย เขา ทำเป็นทิว เราไม่ไปไกลกันนะครับเพราะว่าเรากลัวรถแบตหมด
สะพานอะ
หือ สะพานไหนครับ
สะพานเราขึ้นไปได้
นี่ก็เป็นบ้านที่เขาเปิดร้านกาแฟเนาะ น่าจะทำเป็นรีสอร์ทด้วย ตรงนี้ ร้านนี้เขาเขียนว่า อาหารตามสั่งที่พัก วิวดอย ชื่อร้านวิวดอยนะคะ เป็นร้านอาหาร ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอศรีสัตว์แวะบ้าน เรียกบ้านตึกเนาะ อืม
มันขึ้นไปได้เหรอ
บ้านแม่รากเหนือหมู่สอง บ้านตึก
มันมันมันไปทางนั้นได้เหรอ
ได้ได้ลูกได้ได้ได้ นี่คือเนินนี่คือถนนเนาะ แล้วก็เป็นเนินขึ้นภูไปอย่างนี้ อืม ขณะนี้เราก็ <laughs> จะกลับกันแล้ว
จะกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านยายครับ
กลับ
บ้านร่องเอี่ยม บ้านร่องเอี่ยม
กลับบ้านยายเหรอ
ครับ เราไม่กล้าไปไกลครับ เดี๋ยวเราไปซื้อนมกันดีกว่า ไปซื้อนมที่เซเว่นมาให้เจบอมเอาไหม เอาไหมครับ
เออ
อืม
เอารถคันนี้ไป
เอารถคันนี้ไปครับ มันจะถึงไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถึง
ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ คลิปมาเที่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยบ้านตึก
เราใส่ตรงนี้
อ่า เดี๋ยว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 แม่ปิดคลิปก่อน อ่ะปิดปิดคลิปตรงนี้ให้แม่หน่อย